เป็นแผลแผลแบบ เยอะมากที่เท้าแล้วไม่หายเป็นมาสามปีแล้วครับ
อืม
โอ้
ไม่หายไม่แห้งไม่ยุบ แล้วยิ่งหน้าฝนเจอน้ำนะแผลแบบ
เปื่อย
บานออกแบบน่าเกลียดเลยเขาบอกอย่างนี้ครับเขาพูดให้ฟังบอกแผลลุงนะบานออกมาเลยแบบน่าเกลียดมากๆเลย
อืม
ยังไงก็ไม่แห้งแล้วลุงเป็นเบาหวานนะจะทำยังไงดี ผมก็เลยนะว่างั้นคุณลุงลองทานก่อนไหม วันละหนึ่งซองก่อนช่วงแรกเพราะว่าผม ผมถามค่าน้ำตาลของคุณลุงเนี่ยคุณลุงบอกว่าอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ
อุ้ย
ซึ่งมันสูงนะครับงั้นทานวันละหนึ่งถึงสองซองแต่วันแรกเนี่ยครั้งแรกที่ได้รับเจลเนี่ยให้ทานหนึ่งซองก่อนเพราะว่าให้ปรับระดับก่อน
อืม อืม
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะลดลงฮุบฮาบหรือว่าแบบ อ่าค่อยๆลงอย่างเงี้ยคือผมให้ทานวันละหนึ่งซองทีนี้เนี่ยคุณลุงทานได้สิบห้าวันครับ ลุงทานได้สิบห้าวันนี้ ถึงจังหวะที่หมอจะต้องตรวจพอดี
จากสองร้อยสี่สิบเหลือร้อย
ร้อยสิบเอ่อร้อยเก้าสิบใช่ครับ
ร้อยเก้าสิบ
คือบอกว่าคือตั้งนานแล้วไม่ค่าน้ำตาลเนี่ยไม่เคยลงเลย นะครับไม่เคยลงเลย
อืม
คือตรวจก็อยู่สองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบอยู่ระดับนี้ตลอด คือตัวเองน่ะจะมึนอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนเมาครับเขาบอกอย่างนี้ฮะ
เออ
เขาอาจจะคิดว่าพักพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยเพราะว่าเขาเป็นกำนันเงี้ย
ค่ะ
คือต้องไปแบบหลายที่
อืม
สังสรรค์อืม
ใช่ครับ มีงานนู่นงานนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะจนกระทั่งเมื่อคืนครับ เมื่อคืนเนี่ยผมเนี่ยคุณแม่ให้ผมโทรไปหาคุณลุงเนี่ยประมาณช่วงสามทุ่มเพราะคุณลุงเนี่ยจะต้องอไปงานเลี้ยงก่อนช่วงสองทุ่มกลับมาแล้วช่วงสามทุ่มให้ผมโทรไป คุณลุงบอกว่าตอนนี้ แผลที่เท้าลุงอ่ะแห้งแล้วนะ
อ
โอ
อื
ื
ม
ม
้
กินไปได้กี่วันแล้วคะ
หนึ่งเดือน
อ๋อหนึ่งเดือนพอด
หนึ่งเดือนพอดีใช่หนึ่งเดือนพอดี
ี
แล้วก็หมด ทานวันแล้วทีนี้เนี่ย หลังจากที่ทานไปแล้วเนี่ยคือผมถามว่ารวมๆแล้วเนี่ยคุณลุงอ่ะทานมาหนึ่งเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างช่วงหัวเหอมึนอะไรอยู่ไหมอย่างเงี้ยคุณลุงว่าหัวเนี่ย ความมึนเนี่ยน้อยลง
อืม
คือความมึนของลุงเนี่ยลุงมึนแบบไหนมึนมึนงงงเหมือนคน คนกินเหล้าแล้วยังไม่ส่าง
เออ
อ่าจะงงงมันอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
อ่านหนังสือบางทีไปคุยอยู่ข้างหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยจะเซจะล้มไม่ใช่ตื่นเต้นนะหน้ามืดยืนนานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่มีอาการนั้นแล้วครับ
อ๋อ อืม
อืม
แต่ที่แน่ๆคือแผลเบาหวานลดลงแน่นอนครับ
อืม
ลดลงคือแห้งลง
ค่ะ
คือนิ้วเนี่ยมีแววว่าต้องตัดแน่นอนครับแต่นี้ไม่มีสิทธิ์ต้องตัดแล้ว คือค่าน้ำตาลลดลงแผลเบาหวานแห้งลง
การตาลดลงแผลแห้งลงอีกความมึนก็
ความมึนความมึนงงหายไป
ก็ลดลงอีกอืม
ใช่ครับ ก็คือเคสนี้ผมว่าเป็นเคสที่ดีในการที่จะตัดสินใจทานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.